ข้องปลาเกะกะ เอาข้องออกก่อน โอ้ย เต็มข้องแล้วบ่เนาะ เนาะ ครับ
ได้หลายบ่
ครับ เก็บปลาขี้คาดขี้ตม โอ้ย เก็บปลาขี้คาดขี้ตม รถไถ รถไถ เอ้ย เก็บปลาขี้คาดขี้ตมกัน มีหลายอยู่ปลาน่ะ ครบ
อันนี้มันกบตัวนี้ว่าทางมันสิไปทางไหน
กำ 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 เสร็จ เรียบร้อย ใส่ข้อง จวด จวด <laughs> เสร็จอีพ่อ <laughs> ลงมาเองแล้วบัดนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ใช้สุ่มเรียบร้อย ปลาค่อน้อย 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 พี่ เอา ลงไปเก็บแม่ ลงไปเก็บแม่ ปลาขี้คาด โอ้ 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 ฮึบ โอ้โห โอ้โห สองตัวเลย โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลย ใส่คุ ใส่คุ ขึ้นมา นั่น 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 อยู่กิ่งไม้ นั่น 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 หัวปลาลูขึ้นมา นั่น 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 ฮึบ เรียบร้อย จับได้โดยละม่อม เออ ม่วนกุ๊บ ไล่หาเก็บปลาขี้คาด ม่วน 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 พ่อประกอบ หาอะไรคุบปลาอยู่คนเดียวนั่น ม่วนกุ๊บ อยู่กลางทุ่งนั่น เห็นอีกบ่ เห็นอีกบ่ โอ้ ปลาหลายอยู่ตัวนี้ ค่อน้อยวะ ค่อน้อยก็เก็บตัว ค่อน้อยหลายเนาะ เออ คือไปเก็บถังสีหนึ่งแล้วบ่เนี่ย <laughs> น้อยก็เก็บคือเก่า ชบ มับ อยู่ไหมล่ะ มับ อยู่ไหมล่ะ กะปูเก็บนำบ่ เออ เออ เสียซ้ำ ได้เสย น้อยก็เก็บคือเก่า เอ๊ะ กำเอาอีกแล้ว <laughs> ไป แล่นไป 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 แล่นไปนำปลา โอ้ สองโต สามโตนั่น โอ้ สนุก สนุก ม่วน พ่อตู้กำเอา กำเอาเลย <laughs> เด็ดอยู่ในมือเรา <laughs> เดินเล็งไปแล้ว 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 อ้าว จวบ เรียบร้อย ปลาสองมือเลยตู้ แล่นไปไสอีกเนาะ อีพ่อเฮาน่ะ เออ เห็นปลาบ่เนาะ เนาะ แล่นจวดจวดจวดแท้ อันเด้อ เก็บปลาอีหลีอะ อะโต โต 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 เด็ดอยู่ในมือเราล่ะ ปลาจนล้นมือแล้ว เอาข้องไว้ เราใส่ปลาก่อน ปลาจนล้นมือแล้วโต้ โอ้ เอาปลาใส่ก่อน เอาขึ้นก่อน คนเดียวสองมือสองไม้อีกแล้ว โต้ เอามาใส่ก่อน ล้นมือแล้ว
ตัวก็ตัวเกินไปเว้ย
ไว้ปล่อยซะนะเจ้า ปล่อยลงสระเลย เอาน้องไปปล่อยลงสระกันครับ โน่นสระใหญ่โน่น พอพี่ออฟเราไปปล่อยลงสระแล้ว กระดองน้องแตกเลย นี่ รถไถก็ไถคาดไป ปล่อยแล้ว คนนั้นไปปล่อยสระแล้ว ตุ้มแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วครับ เหลืออีกน้อยเดียวหนึ่ง ไปดูสรุปกันดีกว่า แต่ละคนเป็นยังไง ไปดูสรุปกันดีกว่า ไปดูสรุปกัน ไปเบิ่งปลาดู ปลาใหญ่ได้อยู่บ่ ฮะ พ่อออฟเจ้าอะ ได้ปลาใหญ่อยู่บ่ โอ้
ได้แต่หัว
ได้แต่หัว เว้ย
หัวกับตัว
เออ ดูในกระสอบนู่น ดูในกระสอบ กระสอบหนีไปไหนแล้วกระสอบ ดูในกระสอบ ดู ดู เอาดู ดูในกระสอบน่ะ ตัวใหญ่เท่าไหร่น่ะ ปลาติโท ปลา ได้ฮอดกบด้วยนะ ปลากบก็ได้ ปลาก็ได้ คือหมานคักแท้ โอ้ย หมาน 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 เดี๋ยวไปดูของพ่อตู้กันดีกว่า โน่น พ่อตู้เลยอยู่นู่น โน่นน่ะ พ่อตู้น่ะ เดี๋ยวรอเราขึ้นมาก่อน เนี่ย พ่อตู้เรามาแล้ว เดี๋ยวดูของพ่อตู้หน่อย โอ้ เสียดายปลาใหญ่เนี่ยเนาะ เดี๋ยว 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 เสียดายปลาใหญ่ โต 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 ตัวใหญ่อยู่ตั้งนาน หลายตัวอยู่ตั้งในตู้
ตัวหนึ่งกระโดดออก
ครับผม ไป <laughs>